หน่วยล่าง สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่หก ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย กดติดตามเพื่อรับข้อมูลฟรีได้เลยครับ มาดูสูตรที่หกแล้วมาดูสูตรที่หนึ่งถึงหก แบบชนเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนี้ นี่สูตรที่หกครับ งวดที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ออกห้า ห้า ดับเด่นหน่วยล่างนะครับ ตามนี้นะครับ งวดที่หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ออกเก้า เก้า งวดที่เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ ออกหนึ่ง หก มาหก งวดที่สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ออกหก เจ็ด ข้อมูลที่นำเสนอ คัดดูประมาณนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าครับ เอาไม้ดูจากสูตรที่ยังไม่หลุด ถ้าชอบแบบชนก็เลือก แบบชน ถ้าชอบแบบสูตรเดียว ก็เลือกสักสูตร จะเลือกชนสักสองสูตรสามสูตรก็เลือกเองตามใจ ปรารถนาได้เลยครับงวดที่ยี่สิบเอ็ด เสียหกเจ็ดเก้าออกแปดเก้า มาเก้านะ งวดที่ยี่สิบสาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองออกศูนย์เก้า มาเก้า ยี่สิบสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม มาดูสูตรที่หนึ่ง ทั้งหมดกันใหม่นะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ หมดแล้วก็มา สูตรที่สอง สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม หมดแล้วก็มา สูตรที่สาม สองสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สูตรที่สี่ แปดสี่ห้าหกเจ็ด สูตรที่ห้า สี่ห้าเก้าสองสาม สูตรที่หก แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสาม เอาละครับมาดูแบบชน ชนกันทั้งหกสูตรงวดที่หนึ่งเด่นห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าห้า มาห้าครับ งวด ที่สอง สามสองศูนย์หนึ่ง ออกเจ็ดสามมาสาม งวดที่สามเก้าหกศูนย์สาม ออกเก้าเก้า มาเก้านะ งวดที่สี่หนึ่งศูนย์ห้าสอง ออกเจ็ดหนึ่ง มาหลักหน่วยหนึ่งครับ ถูกต้อง งวดที่ห้าห้าสี่สามหก ออกหกห้า มาห้า งวดที่หก เก้าศูนย์สองแปด ออกเก้าเก้า มาเก้า หลักหน่วย งวดที่เจ็ด เก้าแปดศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์เก้า มาเก้า งวดที่แปดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง ออกสามศูนย์ มาศูนย์ งวดที่เก้าหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกหนึ่งหก มาหก งวดที่สิบ ชนสองเก้าศูนย์หนึ่งจากหกสูตรหลักหน่วยล่าง ออกหกสอง งวดที่สิบเอ็ดหนึ่งสามสองสี่ ออกหนึ่งหนึ่ง มาหนึ่ง สิบสองเจ็ดสี่สามหก ออกหกเจ็ด มาเจ็ด ครับ งวดที่สิบสาม หนึ่งศูนย์สามสอง ออกเก้าหนึ่ง มาหนึ่ง หลักหน่วย งวดที่สิบสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ออกสี่หก มาหกหลักหน่วยนะครับ สิบห้า หกห้าเจ็ดสี่ ออกหกหก มาหกหลักหน่วย งวดที่สิบหก สี่เจ็ดสามห้า ออกสี่สี่ สี่มาหลักหน่วย งวดที่สิบเจ็ด สามสองสี่ศูนย์ หลักหน่วยล่างนะครับออกหกสาม จากทั้งหมดหกสูตรชน วันที่สิบแปด สี่ศูนย์สามห้าออกหนึ่งสี่ มาสี่ วันที่สิบเก้า หนึ่งศูนย์สองสาม ออกเก้าหนึ่ง หนึ่งมาหน่วยครับถูกต้อง วันที่ยี่สิบห้า หนึ่งแปดศูนย์ หกแปดห้า ห้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ด ชนเก้าสองแปดศูนย์ หกแปดเก้า มาเก้า ยี่สิบสอง หนึ่งเก้าศูนย์สองออกหกหนึ่ง มาหนึ่ง งวดที่ยี่สิบสาม เก้าสองเจ็ดแปด ออกศูนย์เก้า มาเก้า งวดที่ยี่สิบสี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สอง หลักหน่วยล่างนะครับ จะมาตัวไหน หน่วยล่าง สี่ศูนย์หนึ่งสอง เอาละครับดูกันมาแล้ว ถ้าสูตรไม่หลุดก็จะเป็นตัว ดิ่ง ถ้าสูตรหลุดมันก็จะเลื่อนไป จงใช้ให้ดีนะครับ สูตรที่หนึ่งถึงหก ชนงวดสิบหกกุมภาหกเจ็ด คลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามไปเลย กดไลค์กดแชร์ นะครับ จากทั้งหมด หกสูตร ตามที่เห็นนี่ครับ ถ้าใครขี้เกียจย้อนดูก็ดูตรงนี้ อาจารย์ทำให้เต็มที่ครับทุกคน จะมาหรือไม่ ชนกันแล้วได้สี่ศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วย ล่าง ถ้าอยากจะดูตัวต่อไปก็ชนกันแล้วก็นับจำนวนเอาครับ อาจารย์ไม่เลื่อนให้ดูแล้วเพราะจะมีพวกปากไม่ค่อยดี หรือไม่ดีเอาซะเลยครับคอยมาคอมเมนต์ ตอดนั่นตอดนี่ ถ้าอยากให้อาจารย์ทำคลิป ดีๆเยอะๆ ก็กด ติดตามกดให้กำลังใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วย จะได้มี กำลังใจ มีสมองคิดต่อยอดให้นะครับ ถ้าเงียบเชียบ เหมือนเป่า ด้ามขวาน ก็ นานๆโพสต์สักที